สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม ชนเผ่าสุดแปลกที่มีเท้าเหมือนก้ามของกุ้งล็อบสเตอร์ จะเป็นยังไงไปชมกันครับ ชนเผ่าVadoma หรือที่บางครั้งเรียกว่า ชนเผ่าล็อบสเตอร์ เป็นกลุ่มชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในเขตตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศซิมบับเว โดยเฉพาะในเขต อูรุงเว และซิโปลิโลของจังหวัดมาโชนาแลนด์เวสต์ ชนเผ่านี้มีความเป็นเอกลักษณ์ทางพันธุกรรมที่หายากมาก เรียกว่า ectrodactyly ซึ่งทำให้นิ้วเท้ากลางหายไปเหลือเพียงนิ้วหัวแม่เท้า และนิ้วก้อยเท้า ลักษณะนี้ทำให้เท้าของพวกเขาดูคล้ายกับเล็บของล็อบสเตอร์ ต้นกำเนิดและประวัติศาสตร์ ชนเผ่าVadomaเป็นหนึ่งในกลุ่มชนพื้นเมืองในแอฟริกาที่มีความเป็นมาอันยาวนาน ซึ่งต้นกำเนิดของพวกเขานั้น ไม่ได้มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร แต่มีการเล่าขานกันผ่านตำนาน และเรื่องราวที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น พวกเขาเป็นชนเผ่าที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่า ที่ห่างไกลจากความเจริญของเมืองใหญ่ โดยมีลักษณะทางพันธุกรรม ectrodactyly เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่สืบทอดมาจากพ่อแม่ไปยังลูก ซึ่งมีอัตราการเกิดสูง ในกลุ่มประชากรที่มีการสมรสภายในกลุ่มเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ลักษณะนี้จึงพบได้บ่อย ในชนเผ่าVadoma ซึ่งมีการสมรสกันภายในกลุ่มชนเผ่าเป็นหลัก เนื่องจากพื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่มีการเข้าถึงยาก และพวกเขามีความเชื่อเกี่ยวกับการรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิม วิถีชีวิตและวัฒนธรรม ชนเผ่าVadomaมีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่เกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์ และการเก็บของป่า พวกเขายังมีการปลูกพืช และเลี้ยงสัตว์เพื่อยังชีพ สมาชิกในชนเผ่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน และสนับสนุน ซึ่งกันและกันในทุกด้านของชีวิตประจำวัน การใช้ชีวิตในชุมชนที่แน่นแฟ้นนี้ ช่วยให้พวกเขายังคงรักษาวัฒนธรรม และประเพณีของตนได้ ความเชื่อและพิธีกรรม ชนเผ่าVadomaมีความเชื่อในเรื่องจิตวิญญาณ และธรรมชาติ พวกเขาเชื่อว่าทุกสิ่งในธรรมชาติมีจิตวิญญาณ และพลังที่สามารถช่วยหรือทำร้ายมนุษย์ได้ พิธีกรรมและการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวัน พวกเขามักจะมีพิธีกรรมเพื่อขอพรและปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย การรักษาสุขภาพและการแพทย์พื้นบ้าน การรักษาสุขภาพในชนเผ่าVadomaยังคงใช้วิธีการทางการแพทย์พื้นบ้าน ที่สืบทอดกันมา พวกเขาใช้สมุนไพร และการรักษาด้วยวิธีธรรมชาติเช่น การใช้พืชสมุนไพรเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย และบาดแผล รวมถึงการใช้วิธีการรักษาทางจิตวิญญาณ เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย และคืนความสมดุลให้กับร่างกาย การเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในยุคปัจจุบัน ในปัจจุบันชนเผ่าVadomaเผชิญกับความท้าทายหลายประการ เช่น การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม การเข้ามาของวัฒนธรรมภายนอก และการเปลี่ยนแปลงทางสภาพแวดล้อม อย่างไรก็ตาม พวกเขายังคงพยายามรักษาวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของตนอย่างมั่นคงในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ชนเผ่าVadomaเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของการรักษาวัฒนธรรม และวิถีชีวิตดั้งเดิมในยุคปัจจุบัน แม้จะมีความแตกต่างทางกายภาพที่โดดเด่น แต่พวกเขายังคงเป็นกลุ่มชนที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และความเข้มแข็งในการรักษาตนเอง และวัฒนธรรมของตนในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ขอบคุณที่เข้ามารับฟังและรับชม ทุกท่านคิดอย่างไรกับชนเผ่านี้บ้างครับ